สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำถั่วกรอบแก้วรสกาแฟค่ะ กรอบๆกลิ่นหอมของกาแฟ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะนำถั่วลิสงค่ะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะนำมาเทใส่หม้อนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ กะทิ 400 กรัมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาโดยการใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ เวลาคนเราก็คนเบาๆค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องคนแรงค่ะ เพราะจะทำให้เปลือกถั่วหลุดได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเคี่ยวมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ผ่านไป 15 นาทีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อค่ะ เพื่อให้น้ำลดนะคะ ค่ะพอเราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สค่ะ พอปิดแก๊สเราก็จะคนตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลแห้งแล้วก็ตกผลึกค่ะ ย้ำนะคะว่าคนตลอดค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเปิดแก๊สขึ้นมานะคะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงค่ะ เพราะจะทำให้ถั่วกรอบแก้วของเราไหม้ได้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่งาขาวคั่วลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราใส่งาขาวลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกพักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักถั่วกรอบแก้วพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กรอบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ถุงใส่แพ็กเกจต่างๆนะคะ ปิดฝานะคะไม่ให้อากาศเข้าค่ะ ถั่วกรอบแก้วของเราจะได้กรอบๆน่ารับประทานค่ะเป็นเมนูทำกินทำขายสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ